ผ้าไหมบ้าน เนื้อหนามีขี้ไหมนะครับ มีรอยด้นหนอน เป็นลายน้ำไหล แล้วก็เจือยจัว นี่คือสิ่งที่เขาเอาไว้ทำสาบทำแขกุนแขนหรือปกอะไรก็แล้วแต่ตามที่ช่างเขาจะจินตนาการทำให้เรา หมายเลขอะไรหมายเลข J3503 ลายน้ำไหล ราคาไม่แพงเลยครับ 3,250 เอง ลดไหมล่ะลุงชัยลดไม่ลดต้องติดต่อเข้ามาครับ มีทุกประเภทที่ร้านจองโฮผ้าไหมสุรินทร์เป็นงานทอมือคัดเกรดคัดคุณภาพจากกี่เลยนะครับ ขายในราคาปลีก อย่างหนึ่งขายในราคาส่งมีจำนวนอย่างหนึ่งต้องการผ้าชนิดไหน อันที่ใช้โดยทั่วๆไป เป็นผ้ามัดหมี่ ทอยกดอกแล้วก็มัดหมี่ทอยกดอก ธรรมดาทอยกดอกเกาะเชิงทอยกดอกทอยกพิเศษมีหมดครับต้องการแบบไหนจะซื้อไปใช้ก็ ซื้อจะซื้อไปขายก็มีจำนวน ติดต่อเข้ามาครับเมื่อก่อนเราไม่ค่อยเน้นที่จะขายส่งตอนนี้ใครต้องการ มีจำนวนแค่ไหนลุงชัยติดต่อเข้ามาครับถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขาย ติดต่อเข้ามา ได้ผ้าสวยๆนะครับได้ผ้าสวยๆที่ผมคัดไปให้แล้วนะครับขายได้ราคากว่า สวยไหมครับ ผมเองก็อยากจะตัดเสื้อแต่เสื้อผ้าไหมผมก็เยอะ เยอะเกินก็เลยต้องชะลอไว้ก่อนก็สนอกสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาตามช่องทางที่ ภาพนิ่งนะครับตามเบอร์นั้นเซฟเบอร์ลงไป ID Line ก็ดีขึ้นมาเองนะครับแล้วทักทายกันมาครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ